สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผม วันนี้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 25 เมษายนนะครับ 68 นะครับ ก็มาส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ แล้วก็ผานยกล่อง ล้อเหล็กนะครับ ผมนี่ครับด้านหลัง ไปชมสินค้ากันเลยนะครับเปียงป้างหน่อยครับ ตัวแรกก็เตรียมส่งลูกค้านี่ครับ เครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ เดินตามส่งลูกค้าอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ราคาเครื่องนี้ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ นี่นะครับ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ1เมตร30ระหว่างห่างของขานะครับ อยู่ที่25 เซนนะครับ25 เซนไล่กันไปนะครับ จาน ลูกปืนนี่ขนาด 12 นิ้วนะครับรถไถนาเดินตามนะครับ12 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นขากบด้านหลังนะครับนี่ครับขากบด้านหลัง กบดินให้ไปกบข้าวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับนี่ครับเบรก ตัวนี้เป็นที่ปล่อยข้าวนะครับ ผมปล่อยข้าวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันข้างบนนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับเป็นเบรก นี่ครับ จานด้านในนี้ จะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับผมเจาะมา4หุ่นนะครับ ส่วนจานที่แถมให้นะครับ จะลงแบบโรยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับลงแบบโรยนะครับ อ๋อ พูดผิดนะครับ ตัวนี้ลง เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้จะลงถี่หน่อยนะครับลงถี่หน่อยนะครับตัวนี้ลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับผมลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ตัวนี้ นะครับ แถมให้1ชุดนะครับ แล้วก็นี่ครับส่งผานยกล่องนะครับ ผาน ยกล่องมันล่องอ้อยนะครับเข้าล่องมันล่องอ้อยนะครับ5ขานะครับ5ขาตัวนี้เอาไว้กวาดวัชพืชในร่องนะครับ นี่ครับกวาดวัชพืชในร่อง หน้ากว้างก็อยู่ที่90เซนนะครับนี่ครับ90เซน นี่ครับจากซ้ายไปขวานะครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ90เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ความสูงจากพื้นประมาณ45เซนได้นะครับ ผานนี้ 3,900 บาทนะครับ 3,900 ล้อเหล็กนี้ก็ 3,900 บาทนะครับข้อร่องมันร่องอ้อยเหมือนกันนะครับผม นะครับ สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ เลื่อนปรับน็อตนะครับขยับได้นะครับ เรื่องตัวนี้ส่งลูกค้านี่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมนี่นะครับ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ลูกค้าข้างในสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าวฐานยกล่องนะครับ เดินตามนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 นะครับ 062 754 5665 094 469 9224 นะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับรถไปรษณีย์คันใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะมาส่งอีกเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอดูรีวิวต่อนะครับผมประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ